สวัสดีครับผมกับพ่อใหญ่ยาคือเก่าครับผมเดี๋ยวพ่อใหญ่ยาสิย้ายไม้ครับมื้อนี้ นี่ย้ายไม้นะครับย้ายมาหาหลัง หนึ่งนะครับ สอง สามสี่ห้าหลังนะครับ นี่ไม้ใหม่ ไม้ใหม่อยู่ด้านนี้ คนละห้วยนะครับตอนนี้คนละห้วยเลย ห่างกัน สองสามกิโลพุ่นละปลาบ่อนบุ้ย พุ่นละ มันต้องเสร็จมั่งนี่ไปนี่ครับ เสร็จแล้วไปสุดอยู่ตรง สุดอยู่ด้านหน้า ไปใส่ไม้นะซะได้ครับเบื้องมุม สองมุมอยู่ห่างสามตรงขามสี่ น่าจะอยู่แถวนั้นหาครับ <coughs> นะพูดละปลาสลิดหรือว่าเขาว่าปลาสลิดก็มี อ่ะลุ้นกันครับเดี๋ยวขออยากใส่ จะข่าวได้ไทยเบิ่งครับโอ้พูดละปลาสลิดซะบ่หลายแถวพูดละขึ้นมา โอ้ปลาสลิดหลาย นะหาปลาสลิดเดี๋ยวเราไปปนใส่ โอเคครับเดี๋ยวใส่เบิ่งครับ ในไทยเบิ่งตอนตอนใส่แล้วนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวลุ้นกันครับ เสร็จละหนึ่งหลังครับ <coughs> ตอนนี้เพิ่งหลังที่หนึ่ง ประมาณสิบนาทีครับโอ้ยขุดดินเหนียวกว่าสิได้คุณละ ดินเดืองๆ จะมาเห็น มาเห็นนางลานเขาเจ้า คุณละหัว สายหล่าหัวลูกดอก โอ้ เนี่ยตกเสียบใส่เท่ดิ อู้แสดงว่าไม้นี่ปลาเด็ด เอา ไม่ว่ากัน เสือนอนกินกับ เฮ้ยหัวหน้ำนุกนุกอู้ย อู้ยเอา เสร็จไปแล้วหนึ่ง เหลืออีกสี่ครับ ฮ้อนห่อนตอนนี้เที่ยงเฮ้อ เหลืออีกสี่หลังครับไปต่อ หมายที่สอง เตรียมเสียมเลย หมายที่สองอยู่ตรงนี้ <coughs> อ๋อ อ้าวผู้ใดมาตัดเหาะลงเนาะ มันก็จะได้ใส่ขางกันนี่แล้ว มองนี่ครับ เจอเหาะเขาเลย คือเบียดเหาะกับฝั่งเนาะตัดลงใหม่ๆเลย <coughs> ยังไงเนาะ มันจะไว้เลยเนี่ย โอ้ที่เป็นหินเบิด โอ้คือสั่นแท้ อุ้ย ได้ไหมเนี่ย พอได้พอได้ แบ่งกันกินแบ่งกันกินไม่ว่ากันตรงนี้แล้วครับ อ่ะเดี๋ยวสิถ่ายเบื้องต้นแล้วครับ เรียบร้อยครับหลังที่สอง ไม้นี้เลยไกลๆเงาะเขาเจ้านี่ละ ปลาบอดพอมีอยู่ ปลาสลิดนี่ปลาสลิดปลาใหญ่คือเบิ่ง อ่ะครับ เดี๋ยวเบิ่งหลังที่สี่ที่ห้าแล้วครับเด้อบาทนี้เด้อ มันฮ้อนมันฮ้อน เดี๋ยวถ่ายเบิ่งสี่หาให้เบิ่งพุ่นละครับเกือบสุดท้าย ไปต่อบาทนี้ เข็นไปบ่ได้ละครับบาทสิได้แบกไปทีละอันเด้อบาท อุ้ย รถเข็นคือสิลงนี่ก็บ่ได้ ลงบ่ได้โอ้ย ตายตายตายพุ่นแบกไปพุ่นละทาง แต่ตรงนี้รถเข็นลงบ่ได้ครับ โอ้ยโอเคถือไปที่ละอัน โอเคครับเดี๋ยวดูต่อครับ หลังที่สามแล้วครับ รถสุกไปต่อบ่ได้หรือรถเข็นไปต่อไม่ได้ หาบสิครับ โอ้ยตายตายตาย อ่ะดูดูกันไป คนมันมัก ยากมันได้ก็ต้องหากิน นะครับอ่ะ หาบเลย นี่ ไม่เป็นอุปสรรค นี่ครับ ให้เบิ่ง นี่คือหลังที่สาม อยู่ตรงนี้ ถึงเข้าไปก็จะตรงหันตรงเหยาะ มุมครับ นะ ดูนะครับสี่หาย่องพุ่นนะครับ ไปลุย หลังสุดท้ายครับ แอแหละหมดแรงเลย อ๋อกว่าสิใส่แล้วหนึ่งชั่วโมง นะครับหลังหนึ่งอยู่ด้านโน้นเห็นไหมในต้นไตรกกซ้ำสา ข้ามมาฝั่งนี้นี่หลังสุดท้ายหลังที่ห้า ฮ่าเมื่อยแอแหละอ่ะ แค่นี้ครับ กลับแล้วกลับแล้ว เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ มืออื่นจะเป็นจังได นะครับจะหมานบ่อู้บูหวยบูหองไป เออ อ่ะโอเคครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับรอลุ้นผลงานวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตผลงานให้โอ้ตกใจกระป๋อม หามนี่โดดขึ้นใหม่ โอ้ยร้อนร้อน ฝากไปแค่นี้ครับ เดี๋ยวมาลุ้นต่อนะครับ พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง โอ้ยเมื่อยเมื่อยฮ้อนฮ้อน เดี๋ยวดูดูหลังสุดท้ายก่อนเอ้ยหลังที่สี่ที่ ที่สามกับที่สี่มาจะถ่ายเบิ่ง นี่ไง อยู่ด้านนี้ หลังทั้งสอง หลังสาม มุมพอดี มุมสุด ไหนล่ะหลังที่สี่ ฮ้อนฮ้อน เห็นบ่เนาะมุมนี้ เห็นทั้งคู่ท้ายเลยครับอ่าเห็นพอดีครับ นี่ไงเห็นไหมครับ โอเค ฝากกดติดตามให้ด้วยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นผลงานกันเดี๋ยว ดูคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม <coughs> พ่อใหญ่ยา มาใส่จั่นครับ วันนี้มายาม ครับด้านโน้นบ่ติดครับใส่หาหลังที่ว่าแล้วครับใส่หาหลัง <coughs> แต่มีติดอยู่หลังเดียวคือหลังนี่ แต่บางลักษณะการเปียกของ ของถังแล้วว่าน่าจะ ตัวใหญ่ ปุ๊กปุ๊กอยู่เมื่อกี้แต่ครับ <coughs> มันได้หลุดปะได้หลุดน้ำกันครับเดี๋ยวขึ้นมาเบิ่ง ตึกหลังหนึ่ง จริงๆแล้วมันบ่ได้หรอกครับมันตึกปลาใช่ไหมครับแต่บริเวณนั้นคือตึกเมื่อวาน หามไม่คนอีกก็ ตึก แห่กัน สี่มือสอนอยู่ห่วยกวนแต่อยู่นี่โป้งเล้งโป้งเล้งนะครับ ในหลังเดียวกับพ่อทน เอาได้ลุ้นกันครับ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งใหม่ครับเดี๋ยวยกขึ้นมาก่อน ไป ลุ้นกันครับบาทนี้ลุ้นกัน โอ้ยได้ยังปิด บ่น้อ ออกจักหน่อยให้ขี้ตมมันออกมันดินตม ไหลอึบ โอ้ย ว้า เบาแล้วไปเบิ้ง จ้องแจ๋งจ้องแจ๋ง อาจจะเป็นปลาดุกบ่ หรือปลาสลิดบ่ ลุ้นเลยเปิดเบิ้งเลย เอ๊บ บ่ได้เตรียมหยังหรอกครับมื้อนี้ เตรียมแต่ถุงมา โอ้โอ้ลม เอาหัวมาลาม เงียบแท้เหรอคือบ่หลุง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  โอ้โห โอ้พี่น้องได้คู่แฝด โอ้ปลาคอส่วนกันเขาคู่โอ้นาน เด็ดแล้ว มาเที่ยวเบิ่งเลย โอ้เขาเป็นคู่เลย เอออ้าวได้ปนเลยปน แต่เที่ยวให้เบิ่ง เฮ้บ <coughs> ถอดออกก่อน เทเลยวับ นี่ โอ้ยใส่เดียวกันเลย ใส่เดียวกันเลย ปั๊บเข้าไป ไปยุดอย่าโดด โอ้โหมันสิลงน้ำคือเขาด้วยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเงียบเงียบ นั่น ถุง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  อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา มันคือจักมาทางน้ำทางนี้วะหึ มันคือจัก เอ๊ะ เดี๋ยวใส่ถุงใส่ถุง ใส่ตัวถุง เดี๋ยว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  โอ้ยถุงอยู่ใส่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเพิ่งลงมาไปพุ่นยงเครื่องพุ่น ใส่ถุงก่อน นี่ เอาหัวมาลามโมมีถุงมานำ โอ้ยกระโดดแห้งแท้ นี่ ใส่ถุงเลย โอ้อ้าว สองสองอ่ะ โอเค <coughs> อุ้ย ปน เดี๋ยวใส่ขึ้นครับ ฮะฝากไว้แค่นี้ครับผมเทียจัง มือหลุ่นกันต่อฐานแนวนี่ฐานเริ่มมีคนตึกปลานะมันเหลือพักตบอะครับ เบิ่ง การตึกแห กูสิได้แต่ละมือ ที่เหลืออยู่ก็น่าจะเป็นมือนี้ครับ นี่ ว่านยี่สิบเมตรนี่ที่เหลืออยู่นี่ คุยกันแล้วว่าสิเอาพักตบ ให้เบิด เบิ่งสองฝั่งนี่แต่เหือพักตบ อยู่พุ่นคือกันไกลๆ โอเคครับผมฝากไว้แค่นี้เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามให้พ่อยาด้วยนะครับขอบคุณมากครับไม่ได้ปล่อยคลิปนานแล้ว หายังกินกับประมาณ แต่ตึกแหกับหมานครับเมื่อก่อนหมานหมาน แต่ฝนตกประเทศคลิปครับ เมื่อในปลาซีหาโลปลาขาวปลาอีไทย โอเคครับผมฝากไว้แค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าๆครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ